ขอบคุณครับปู่
ขอบคุณเรื่องอะไร
ขอบคุณที่ปู่ช่วยผมกับเอลล่า ถ้าซื้อหุ้นสำเร็จ ผมเป็นกรรมการของอ้าวถัง ถึงตอนนั้นเอลล่านั่งตำแหน่งประธานอย่างมั่นคง ก็สามารถทดแทนบุญคุณลุงจัวที่เคยช่วยเทียนยิน
ทดแทน แกคิดแบบนั้นเหรอ
บ้านเราเกิดเรื่องลุงจัวช่วยซื้อหุ้นเทียนยิน สนับสนุนต่อหน้านักข่าว เทียนยินจึงไม่ถูกเฮ่อเทียนเซิงกลืนกิน
ตั้งแต่ปี 2008 จัวฉีถังหลังเข้ามาเทียนยิน ต้องการให้ปรับดอกเบี้ยให้สูงขึ้นหลายครั้ง ร่วมมือกับผู้ถือหุ้น บังคับให้ฉันขายหุ้นบริษัทออกไป แล้วเขาก็ให้คนซื้อกลับมาเพื่อเป็นของตัวเอง แย่งชิงอย่างเปิดเผยแต่กลืนกินไม่ได้ หลายปีต่อมาทุกอย่างที่เป็นของเทียนยิน มันก็ตกไปอยู่ในมือเขา แกรู้อะไรไหมทำธุรกิจไม่มีมิตรที่แท้จริงและศัตรูที่ถาวร แต่จะมีสิ่งเดียวที่แน่นอนที่สุด ที่มี ก็คือคำว่ากำไร
如懷疑別愛我，我自己可跟我高飛遠走悲歌，還猶豫。